สวัสดีค่ะ ต้มเนื้อค่ะ ต้มเนื้อ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ต้มเนื้อค่ะ มากินนำกันเด้อ มีแต่ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องค่ะ มีแต่ตะไคร้ใบมะกรูด มากิน มากินค่ะ มากินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้มเนื้อ ต้มเนื้อ เบิ่งมันแตกกันดูพี่น้อง เห็นบ่จ้า มันแตกกัน ต้มเนื้อค่ะ ต้มเนื้อ มาเอาใบมะขามมาใส่ให้แม่หน่อยมา
เอาเสียขาวไปตากข้างนอก
เอายังแม่
ใบมะขามแม่ลูก อันนั้นได้บ่หรือ
แม่ปล่อยมันต้มไว้นั่นเลย
ฮะ
แม่ปล่อยไว้นั่นเลย
บ่ใส่ มาใส่เลย มาใส่ เอาใบมะขามมาโปก นั่น อันใดเอาง่ายเอามา หักมาเยอะๆ เลย ใส่ใบมะขามนำเด้อจ้ะ มันสิได้หอม
เอาแม่กินข้าว
ใส่ หักมาเลยแม่ลูก หักมากิ่งมาโปะเลย หักมากิ่งให้แม่
หักกิ่งเลยบอก
เออ หักกิ่ง เออ เอามีดตัดกิ่งมา ใส่บักขาม มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินนำกันค่ะ ต้มเนื้อ ต้มขาลายจ้ะ ต้มขาลาย ใส่ใบมะขามพร้อม ส่ำนั้นก็พอแล้วลูก เอามาหักใส่ หัก เอามาเป็นกิ่งน้อยๆ โปะเลย โปะ เออ หัก เออ ใส่ มากันกินนำกันเด้อพี่น้องค่ะ เออ เออ ส่ำนี้ละลูก หาฟืนมา หรือสิใส่ถ่าน
พอแล้ว
นี่แหละค่ะ ต้มเนื้อพี่น้องค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง มากินนำกันค่ะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ